สวัสดีครับ KTK Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ สิบสอง โวลต์นะครับ วันนี้มาดูแอร์เคลื่อนที่ DC ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะมาเปรียบเทียบกันให้ระหว่างตัว Gen สอง นะครับ ที่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นเดิมของเขา แล้วก็ Gen สาม นะครับ ที่เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียว่าไอ้ Gen สาม มันมีอะไรแตกต่างพัฒนาปรับปรุงขึ้นบ้างกับราคาที่สูงขึ้นนะครับ ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวเก่านะครับ ตัว Gen สอง เนี่ยยี่ห้อ PARAGO เหมือนกันนะครับ จะเป็นสีเทานะครับ ติดยี่ห้อ PARAGO สัญชาติเยอรมันนะครับ นี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขาจะเป็นปุ่มกดแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ขนาด บี ที ยู ก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบ บี ที ยู นะครับ เรทการกินกระแสก็อยู่ที่ สิบ แอมป์บวกลบนะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ เก้าจุดห้า กิโลนะครับ เก้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ คือถ้าถ้าดูแล้วเนี่ย เรื่องน้ำหนักเนี่ยกับขนาดภายนอกไอ้ตัวเนี้ยจะหนากว่า แต่ว่าหนากว่ามันหนักเพิ่มขึ้นแค่กิโลเดียวนะครับผม ไอ้ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่น พี จี หกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ PD เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าดูจากภายนอกตัวสีเทาจะเล็กกว่านะครับ ดูกระทัดรัดกว่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่า หนึ่ง กิโล เดี๋ยวเรามาดูลักษณะภายนอกของ body นะครับ คือการทำงานของตัวนี้นะครับ ท่อลมร้อนเนี่ยจะอยู่ด้านด้านด้านขวามือของผมนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นท่อใหญ่ท่อเดียวนะครับ แล้วท่อที่ดูดอากาศเข้าไประบายแผงร้อนเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับส่วนท่อปล่อยลมเย็นก็คือจะเป็นท่อด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนท่อด้านล่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือว่าดูดอากาศภายในห้องนะครับ เข้าแผงคอยเย็น แล้วก็มาทำความเย็นปล่อยออกมาในห้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ภายนอกก็ค่อนข้างโอเคนะครับ คือหมายถึงว่าขนาดกระทัดรัดน้ำหนักก็ประมาณสักไม่ไม่ถึงสิบกว่าโล ก็หิ้วพกพาไปทำนู่นทำนี่ที่ไหนก็ได้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือว่าอะแดปเตอร์ ตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์ขายแยกมาให้เหมือนกันนะครับอะแดปเตอร์ก็สเปคของเขานะครับกล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับอ่านี่นะครับ output ของเขานะครับ ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์นะครับ กระแส เก้าจุดห้า แอมป์นะครับผม ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ไล่เลี่ยกัน อาจจะกินไฟต่างกันนิดๆหน่อยๆ ตัวนี้กำลัง บี ที ยู เนี่ยมากกว่า สามสิบ บี ที ยู นะครับ สองพัน สองพัน สามร้อยแปดสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ บี ที ยู นะครับ ก็ข้อจำกัดของรุ่นนี้นะครับที่ที่เขา เป็นข้อจำกัดเลยคือว่าอย่างไอตัวเนี้ย แผงที่ดูดไอไออากาศเข้าไประบายความร้อนเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งในห้องอ่ะแน่นอนว่าเขาจะดูด เขาจะดูดอากาศเย็นในห้องที่เขาทำออกมา ดูดเข้าไประบายความร้อน ก็ซึ่งทำให้เสียความเย็นนะครับ เป็นปัญหา มานานแล้วนะครับ อย่างไอตัวแอร์เคลื่อนที่ที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมีปัญหานี้ที่ต้องต่อท่อแยกอีกท่อหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะใช้ในเต็นท์เนี่ย เราจะต้อง เอาแค่ซีกนี้ครับเข้าไปในเต็นท์นะครับ เพื่อที่อันนี้จะดูดอากาศภายในห้องหมุนเวียนเข้ามาปล่อยไอเย็น แล้วก็จะเป็นตัวเช็คอุณหภูมิภายในห้องและเพื่อการตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีจะยากนิดหน่อยนะครับ ที่ตรงเอาเครื่องเนี่ย ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีท่อตรงนี้ต่อยื่นเข้าไปเหมือนตัว Gen สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่จุกจิกนิดนึงนะครับ ส่วนท่อใหญ่ตรงนี้เป็นท่อใหญ่ท่อเดียวเลยนะครับ เขาก็ในคู่มือก็จะแนะนำว่าให้ ต่อให้ตรงที่สุด ห้ามงอห้ามอะไรนะครับ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองต่อ เปิดเสียง เปิดเสียงในการทำความเย็นให้ การทำความเย็นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ ต่างกันมากเท่าไหร่ เพราะสเปค บี ที ยู เนี่ยมันมันต่างกันแค่ สามสิบ บี ที ยู แต่ที่เด่นเด่นๆเลยนะครับ ที่พัฒนาปรับปรุงมาเนี่ย คือเรื่องเสียงหนึ่งเลยสำคัญที่สุดคือเรื่องเสียงของตัวนี้ทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ท่อร้อนฝั่งร้อนฝั่งเย็นแยกกันชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถ นำตัวเนี้ยนำตัวแอร์เนี่ยเข้าไปไว้ในห้องหรือนอกห้องได้แค่สลับท่อสลับ สลับฝั่งแค่นั้นเอง แต่ตัวเนี้ย อาจจะจำกัดเอาไว้เอาไว้ใช้ภายนอกหรือว่ากึ่งๆนะครับ กึ่งๆยัดเข้าไปในเต็นท์หรือในห้องครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอาไปไว้นอกห้องเลยนะครับ มันก็ทำได้ทำความเย็นปล่อยในห้องได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันจะดูดเอาอากาศภายนอกเข้ามา ซึ่งมันจะเป็นอากาศร้อนกว่า เพราะนั้นเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันก็จะไม่ตัดการทำงานนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มกดแบบธรรมดานะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นที่ สามสิบ องศานะครับ ก็ตรงกับอุณหภูมิภายนอก ทั้งสองเครื่องเนี่ยผมจะต่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิจ่อ ไปที่ ที่ ท่อเย็นออกทั้งสองเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิกันดูนะครับ ก็จะมีเหมือนกันก็คือว่าพัดลมปรับได้สามระดับนะครับ หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะปรับเป็นเบอร์สามทั้งทั้งสองเครื่องนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิลงดูนะครับ สัก ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมดแอร์นะครับ เมื่อสักครู่เป็นโหมดพัดลมอยู่นะครับ อ่า ก็จะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ หกสิบ ปลายๆ เกือบ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับ คือถ้าส่วนตัวของผมเนี่ย ไอตัวเนี้ย เสียงมันจะเหมือนกับไอตัวแอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู ห้าพัน บี ที ยู นะครับ เสียงเปิดเวลานอนเนี่ยอาจจะรบกวนนะครับ ถ้าคุยกันตรงๆนะครับ ก็ด้วยตัวที่เขาเล็กกระทัดรัดนะครับ ไอเรื่องการเก็บเสียงอาจจะทำได้ไม่ดีเท่านะครับ อุณหภูมินะครับ ก็จาก สามสิบ ก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมเปิด ตัวตัวสีขาวนะครับ ตัว Gen สาม เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เสียงมันจะกบ อ่า อันนี้ ก็ปรับเป็นพัดลมเบอร์สาม เช่นกันนะครับ อันนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ ถ้าแบบตีรวมๆนะครับ ก็เสียงจะห่างกันประมาณ สิบ เดซิเบลบวกลบนะครับ อันนี้ผมถ่ายแบบภายนอกนะครับ อาจจะมีลมมี เสียงอื่นๆมาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้คอมทำงานพัดลมเบอร์สามนะครับ คือตัวใหญ่ขึ้นหนักขึ้นมาหนึ่งกิโล แต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ แต่ถ้ามาเปิดตัวนี้นะครับ เสียงจะกบทันทีนะครับ จะ เกือบ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับ อ่า มาฝั่งนี้เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ถึงหกสิบแต่ว่าเสียงไอตัวด้านข้างเสียงตัว Gen สอง มันจะมากวนนะครับ อ่าอันนี้ ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ รุ่นใหม่ยังไงมันก็ต้อง ดีกว่าในการพัฒนาปรับปรุงนะครับ ก็ถ้า ท่านใดนะครับชอบในงบที่ถูกกว่านะครับตัวนี้ถ้าไม่อะไรกับเรื่องเสียงมากใช้กลางแจ้งตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับราคาถูกกว่าทำความเย็นได้เหมือนกันนะครับ บี ที ยู ต่างแค่สามสิบ บี ที ยู เท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้ ถ้าใครชอบแบบว่า ของใหม่เทคโนโลยีใหม่นะครับก็ตัวนี้เลย ใช้ในห้องได้นอกห้องได้นะครับแยกท่อชัดเจนนะครับเสียงเบากว่ามากนะครับผมใช้ทั้งสองเครื่องแล้วไอ้ตัวนี้นอนหลับสนิทไอ้ตัวนี้หลับไม่สนิทนะครับลุ้นว่าเมื่อไหร่คอมจะตัดแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงขึ้นนะครับทั้งสองเครื่องเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยผมจะแยกขายอะแดปเตอร์ให้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะว่าอะแดปเตอร์ของเขาจะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับก็คือรีวิวดูเรื่องความเปลี่ยนแปลงสรุปนะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องเสียงนะครับเสียงจะเบาลงนะครับแล้วก็ท่อแยกฝั่งร้อนฝั่งเย็นแบบชัดเจนโดยที่ ประโยชน์ของเขาคือเอาไปตั้งในห้องหรือนอกห้องก็ได้แต่อันนี้เนี่ยมันจะจำกัดว่าควรจะวางไว้ด้านนอกหรือกึ่งๆนะครับยัดเข้าไปในห้องแค่ซีกเดียวซีกตรงนี้นะครับ หรือถ้าใช้กลางแจ้งเราไม่ต้องคิดมากเรื่องคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับก็ใช้ชั่วคราว หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแบบนี้ถ้าเรามีแบตก็เป่าไอเย็นจ่อเราได้เลยนะครับผม นี้แวบมาให้ดูนะครับ ไอเย็นที่ออกมาจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปถึงประมาณสิบปลายๆองศานะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับถ้า ท่านใดสนใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรหรือว่าทักมาที่เพจหรือ Line ของร้านได้นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ